ใช่มีเชือก ได้มีวันนั้น
สงสัยจะตื่นเต้า
มาปีเอ้ยมาปีที่แล้วมาฟังที่แล้วที่โมนาเล่นกีตาร์ตอนนั้น ก็มือกองโมนากีตาร์แล้วก็ มามือกองให้
สวัสดีค่ะ ยังไงก็ขอเชิญพบกับบทเพลงแรกเลยนะคะ เพลงที่อยากได้เป็นอยู่ของ Dino Fin ค่ะ ไม่มีอะไรน้อยไป ไม่มีอะไรที่เธอนั้นมีอยู่ ที่ไม่เพียงพอ อะไรที่เธอให้มาอะไรที่เธอนั้นทำเพื่อฉันอยู่ ก็ดูเกินพอ เธอยังมองอย่าพูดว่าดีและพอกับฉันคิดอย่างนั้นยิ่งทำให้ฉันเสียใจ เธอไม่ดีต่อคนไม่มีสัก คนที่ไหนดีอย่างใจที่ฉันต้องการ ฉันรักที่ฉันมีอยู่ฉันรู้ใจฉันที่สุดว่ารักเธอ ก็รักทุกอย่างของเธอฉันรักที่เธอเป็นอยู่ไม่ได้ต้องการคนรักที่หล่นมาจากฟ้า อะไรที่ตัวฉันมีก็ยังไม่ดีเพราะไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ต่างกันเลย แต่การที่เรารักกันก็ทำให้ชีวิตมันสมบูรณ์แบบ ยิ่งกว่าที่เคยเธออย่ามองอย่าพูดว่าดีไม่พอกับฉันคิดอย่างนั้นยิ่งทำให้ฉันเสียใจ เธอไม่ดีก็คงไม่มีสักคนที่ไหนดีอย่างใจที่ฉันต้องการ ฉันรักที่ฉันมีอยู่ฉันรู้ใจฉันที่สุดว่ารักเธอ ก็รักทุกอย่างของเธอฉันรักที่เธอเป็นอยู่ไม่ได้ต้องการคนรักที่หล่นมาจากฟ้า ฉันรักที่ฉันมีอยู่ฉันรู้ใจฉันที่สุดว่ารักเธอ ที่รักฉันอยู่ อย่างนี้ฉันรักที่เธอเป็นอยู่มีเธอคนเดียวคนนี้ มันก็ดีที่สุดแล้ว ที่เป็นอยู่รักที่สุดแล้ว ค่ะสำหรับบทเพลงแรกก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงที่เห็นให้เป็นอยู่ค่ะบทเพลงต่อไปก็จะเป็นเพลงเร็วๆนะคะซึ่ง ก็เป็นเพลงจังหวะสนุกค่ะขอแบบ ให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอเชิญพบกับบทเพลงต่อไปค่ะเพลงน้ำลายค่ะ
เพียงแค่เธอสบตา ก็เพียงแค่เธอผ่านมา แค่เพียงได้ยินข้างได้ยินเสียงแค่บางๆจะไม่ใจสั่นสะท้าน เธอไม่ต้องผิดหวัง ตอนที่เธอบอกฉัน ว่ามันคงไม่มีวันที่เรานั้นได้คู่กันก็เพราะเรื่องราวของฉัน บางก็ว่าฉันเป็นคนอย่างนั้น บางก็ว่าฉันเคยทำอย่างนี้บางก็ว่าฉันเป็นคนไม่ดี ว่าแต่ว่าไม่เคยคุยกับฉันสักทีสรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีทั้งที่เธอไม่ดูพอใจเธอได้ดูเธอก็จะรู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไรฉันเป็นอย่างไรจากน้ำลายของใครต่อใครสรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีทั้งที่เธอไม่ดูพอใจเธอได้ดูเธอก็จะรู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไร ฉันเป็นอย่างไรจากน้ำลายของใครต่อใคร เพียงแค่เธอบอกมา ว่าเธอเห็นมันด้วยสองตา ว่าที่ฉันได้ทำไปไม่ทำร้ายหัวใจใครไม่ใช่เรื่องราวของฉันบางก็ว่าฉันเป็นคนอย่างนั้น บางก็ว่าฉันเคยทำอย่างนี้ว่ากันว่าฉันเป็นคนไม่ดี ว่าแต่ว่าไม่เคยคุยกับฉันสักทีสรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีทั้งที่เธอไม่ดูพอใจเธอได้ดูเธอก็จะรู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไรฉันเป็นอย่างไรจากน้ำลายของใครต่อใครส รู้ว่าฉันนั้นดูไม่ดีทั้งที่เธอไม่ดูภาพถ่ายเธอได้ดูเธอก็จะรู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไรฉันเป็นอย่างไรจะทำลายของใครต่อใคร แปลกจริงที่เธอจะทิ้งกันไปเพราะเหตุใด แปลกจริงที่เราตัดสินกันไปอย่างนั้น บางก็ว่าฉันเป็นคนอย่างนั้น บางก็ว่าฉันเคยทำอย่างนี้ว่ากันว่าฉันเป็นคนไม่ดี ว่าแต่ว่าไม่เคยคุยกับฉันสักทีสรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีทั้งที่เธอไม่ดูภาพถ่ายเธอได้ดูเธอก็จะรู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไรฉันเป็นอย่างไรจะทำลายของใครต่อใครสรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีทั้งที่เธอไม่ดูภาพถ่ายเธอได้ดูเธอก็จะรู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไรฉันเป็นอย่างไรจะทำลายของใครต่อใครสรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีทั้งที่เธอไม่ดูภาพถ่ายเธอได้ดูเธอก็จะรู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไรฉันเป็นอย่างไรจะทำลายของใครต่อใครสรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีทั้งที่เธอไม่ดูภาพถ่ายเธอได้ดูเธอก็จะรู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไรฉันเป็นอย่างไรจะทำลายของใครต่อใคร ขอบคุณค่ะ
นี่คือ S.O.S ค่ะ เอาล่ะ ฟังคอมเมนต์เลย เดี๋ยวเชิญบูมค่ะ บูมมาเตรียมความพร้อม standby ข้างเวที ยังไม่อนุญาตให้ขึ้น set up เครื่องดนตรีนะคะ หลังจากบูมจะเป็นฝันหวานให้น้องๆเตรียมตัวด้วยนะคะ
อ้าวนะครับน้องๆ S.O.S นะครับ
เชิญค่ะ S.O.S ข้างหน้าเลยค่ะ
สวัสดีนะครับ ชื่อวงเรา มันมีอะไรบอกเป็นในหรือเปล่า <laughs> ขำๆกันนะครับ เพราะว่าผมสังเกตตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มีปัญหาตรงกีตาร์ วันนี้ก็มีปัญหาตรงกีตาร์อีกแล้ว <laughs> ขำๆนะครับทีนี้เรามาว่ากัน S.O.S นิดหนึ่งนะครับผมภาพรวมนักร้องนะครับน้องมีอักขระที่ใช้ได้นะครับ เนื้อเสียงก็ดี power ก็โอเคนิดเดียวน้องต้องรู้จักวางไมค์ กับปากของเรานะครับมันติดติดกันไปเสียงมันก็เลยออกมาพร่าไปนิดหนึ่งความจริงถ้าเราห่างออกมาสักนิดหนึ่งเนี่ยมันจะได้เสียงที่ชัดขึ้นกว่าเดิมนะครับ นั่นส่วนนักร้องเดี๋ยว จะมีจากครูกุ้งอีกนิดหนึ่งทีนี้ส่วนของกีตาร์นี่ผมชอบนะครับ น้องเขาเป็นคนที่มีสปิริตดีมากๆเพราะว่า มีเป็นคนที่มีไหวพริบนะครับ นี่ขอชม เพราะว่าดูท่าแบบ ตัวเองเครื่องไม้เครื่องมือของตัวเองมีปัญหาแล้วก็ยังสามารถ โชว์ไปจนจบนะครับน้องน้องน้องในสำหรับในส่วนตัวผมนะน้องเก่งครับน้องเก่ง นะครับ น้องมีความเป็นศิลปิน The show must go on
ตบมือให้หน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวลองฟังจากครูกุ้งนะครับ
เชิญค่ะคุณอาจารย์กุ้งค่ะ
สวัสดี S.O.S นะฮะ ชื่อเท่มาก <laughs> อ้าว